สวัสดีครับผมพี่น้องนะครับ สวัสดีวันที่ 11 นะครับ พฤศจิกา 2564 พี่น้องนะครับ เอามาเบิ่งมื้อนี้พี่น้องนะครับ <laughs> นี่เดือนพฤศจิกายนนะครับ เห็ดเป็นเห็ดหน้าขาวพี่น้อง เก็บมาได้จักหน้อยแล้วล่ะ อากาศดีนะครับมื้อนี้ นี่พี่น้อง กำลังเกิด กำลังเกิดก็มีนะครับ เกิดแบบเหี่ยวๆ เป็นเห็ดหน้าขาวหรือเห็ดน้ำแป้งนะครับ แล้วแต่ทางใดเพิ่นเอิ้น ขี้น้อยก็มีอยู่ เอาหลังจากห่างหายกันไปโดนนะครับ จั่งใดก็ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง เบิ่งทรงนี่เป็นเห็ดแนวเดียวนะครับ ออกนะครับ เป็นเห็ดดินออก ไป ได้พอแกงแล้วล่ะ เดี๋ยวจั่งใดก็ลุ้นนำเบิ่งนำกันพี่น้องนะครับ ว่าสิหมานบ่ เก็บได้เรื่อยๆ อยู่นะครับ ดอกกำลังแกงแซ่บๆ พี่น้อง อากาศดีๆ นะครับ ทางใดอากาศหนาวแล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยพี่น้อง <laughs> เอา งวดนี้ก็ทรงนี้เป็นงวดสุดท้ายแล้วล่ะนะครับ ที่ได้เก็บเห็ดพี่น้อง หน้าขาวล้วนๆ นี่นะครับ ดอกบ่ค่อยนั่นปานใดพี่น้อง ดอกแตกๆ นะครับ ไหนมีอีกบ่ ดอกแข็งดีอยู่นะครับ บ่ถืกฝน ดอกเฒ่าก็ยังแข็งอยู่พี่น้อง เอา อันนี้ก็เฒ่าคักโพด โอ้ พี่น้อง เอาพ้อเห็ดก่อบัดนี้ <laughs> เบิ่งครับ ดอกแตก ดอกเดียวโคเลาะ นี่ดอกแข็งดีอยู่พี่น้อง นี่อีกบ่ เอาอีกดอกหนึ่งครับ เห็ดก่อ หน้าแตกคือกันครับ แข็งโป๊กเลยพี่น้อง สองดอกครับ ลายแบบงามเลยนะครับ ลายแตก เอาเห็ดก่อมานำ เห็ดหน้าขาวพี่น้อง ดอกน้อยนะครับ ดอกทองที่ยังแข็งอยู่ พี่ครับ เอา เฒ่าแล้ว เฒ่าเบิดแล้วพี่น้อง ดอกน้อยๆ นะครับ แต่ว่างามอยู่ นี่ครับ หลายดอกครับ <laughs> เหี่ยวเบิดพี่น้อง ไคอยู่ครับ เหี่ยวก็ยังแข็งดีอยู่ มันคือถืกฝนพี่น้อง ถืกฝนนี่เละไปเลยนะครับ โอ้ ดอนนี่ไหม เฒ่าเบิดแล้วพี่น้อง จักเอาได้บ่บุเนี่ยครับ นี่ เอา เดี๋ยวเก็บจากคาวก่อนนะครับ ได้เพิ่มขึ้นมาหน่อยนึงพี่น้อง หน้าขาว เบิดไป พ้ออีกแล้วนะครับ พี่น้อง เห็ดก่อปะเนี่ย ดอกกำลังงามเลยนะครับ ดอกจูมกำลังแซ่บพี่น้อง เห็ดหน้าขาวครับ เห็ดผึ้งพี่น้อง เละแล้วครับ เอาล่ะครับผมพี่น้องนะครับ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของเราอีกคือเก่าพี่น้องนะครับ มาเบิ่งผลงานของเรามื้อนี้กัน นี่นะครับ ได้เห็ดก่อสามดอกนะครับ แล้วก็ได้เห็ดปวกมาดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ เห็ดปวกนะครับ มีดอกเดียวนะครับ ส่วนมากก็เป็นเห็ดหน้าขาวนะครับ เห็ดหน้าขาว เห็ดตะไคร้ อันนี้เป็นตะไคร้ดงนะพี่น้องนะครับ แต่สีบ่ออกนะครับ เป็นสียังเห็ดหน้าขาว เอา หมานอยู่นะครับ ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ หลังจากนี้เราก็จะบ่มีเห็ดอีกแล้วพี่น้องนะครับ เห็ดหน้าขาว เห็ดก่อ ดอกงามๆ แข็งๆ นะครับ สามดอก นี่ละ พอได้แกง พอได้อยู่ได้กินพี่น้องนะครับ เอา จั่งใดคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องนะครับ คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่พี่น้องนะครับ สิพาไปหากินแนวอื่นนะครับ หาอยู่หากินทางใดนะครับ กดซับสไครบ์ไว้นะครับ กดกระดิ่งไว้นำพี่น้องนะครับ ไปแล้วครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ